7 แบบบ้านยอดนิยมในปี 2022 มีอะไรบ้างเรามาชมกันดีกว่านะคะ แบบที่ 1 แบบบ้านสไตล์ Contemporary เป็นแบบบ้านที่นิยมมากที่สุดไม่ว่ายุคไหนๆก็ตาม เพราะเป็นแบบบ้านที่เรียบง่ายสบายตา สีโทนธรรมชาติค่ะ แบบที่ 2 แบบบ้านสไตล์โมเดิร์น เป็นอีกแบบที่กำลังมาแรงมากในตอนนี้ เนื่องจากดีไซน์ได้หลากหลายรูปแบบตามความต้องการของลูกค้า ได้ทั้งครอบครัวขนาดเล็กและครอบครัวขนาดใหญ่ค่ะ แบบที่ 3 แบบบ้านสไตล์นอร์ดิก เป็นการออกแบบบ้านสไตล์นอร์ดิก จะมีกระจกเป็นตัวช่วยในการเพิ่มความสว่างและความอบอุ่นให้กับตัวบ้านค่ะ แบบที่ 4 แบบบ้านสไตล์มินิมอล เป็นการออกแบบบ้านที่เน้นความเรียบง่ายแต่มากด้วยฟังก์ชัน ไม่นิยมความยุ่งเหยิง 5 แบบบ้านสไตล์ไทย เป็นแบบบ้านที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมความเป็นไทย มักมีหลังคาทรงจั่ว มีการยกใต้ถุนบ้านให้สูงขึ้นค่ะ แบบที่ 6 แบบบ้านสไตล์ Tropical เป็นการสร้างบ้านเพื่อให้กลมกลืนกับธรรมชาติ โดยส่วนมากวัสดุในการสร้างจะเป็นไม้หรือหินเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แบบที่ 7 แบบบ้านสไตล์อเมริกันคันทรี เป็นแบบบ้านพักตากอากาศ ชานเมืองของชาวอเมริกัน เน้นพักผ่อนชมวิว ปัจจุบันมีการสร้างบ้านแบบนี้เพิ่มมากขึ้นเยอะเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แบบบ้านที่เรานำมาฝากกันวันนี้ ยังไงช่วยฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ